สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารายการเดิมครับ ขอโทษนะครับ ไอ้ข้างบนที่คือ พอดีว่าโดนเพื่อนรบกวนให้ผมไปกด Like นะครับ It's My Idea ครับ ละครับ หายไปแล้วนะครับ วันนี้ตอนที่2นะครับ วันนี้ก็มาถึงตอนที่2แล้วนะครับ ตอนอยากให้กลับมานะครับ อะไรที่อยากให้กลับมาฟังให้ดีนะครับ อยากให้รายการอะไรกลับมาครับ ผมตอบว่า ผมอยากจะตอบไปว่า Who Wants to be a Millionaire หรือเกมเศรษฐีนะครับ ถ้าใครจำตั้งแต่ยุคปี 43 ได้นะครับ ผมก็จำได้ ผมยังมีเกมตัวนั้นอยู่นะครับ แต่ผมจะบอกให้ฟังเลยครับว่าที่ผมอยากให้กลับมาเพราะว่ามันอันตรธานหายไปพร้อมกับ TITV เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ผมรู้สึกว่าอยากให้รายการนี้กลับมานะครับ
จะไม่พลั้งหัวใจให้ใคร
เอาละครับ อะไรที่อยากให้ทำไมอยากให้กลับมานะครับ หลายคนอาจคิดถึงรายการนี้แบบผมนะครับ ผมมีตัวของเกมนี้เล่นใช่คิดถึงทีผมก็บอกไปแล้วนะครับ ถ้ากลับมาจริงๆอยากให้เป็นอะไร อันนี้ขอเยอะหน่อยนะครับ พิธีกรนะครับ เพราะผมเล็งไว้แล้วว่าจะ แต่ว่าบางเทป จะเชิญคนอื่นมาเป็นพิธีกรแบบเดียวกันกับในสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่า guest host นะครับ เอาครับปล.พิธีกรควรจะต้องเป็นสตรี <laughs> เอ้า คิดไปได้ไง เสียงตอนเข้าคำถามนะครับ ตัวอย่างนะครับ และเสียงประกอบทั้งรายการให้เหมือนกับของต้นฉบับนะครับ เป็นรูปแบบเป็นแบบ clock format แบบจับเวลาในการตอบคือตัวอย่างนะครับ ผู้ผลิตจากเดิมบอลมาตั้ง8 ปี มั้ง น่าจะอยากให้เป็น GMMTV ครับ ฉากก็ให้เหมือนขอให้เหมือนสหรัฐอเมริกา กราฟิกก็แบบ US นะครับ แล้วจะเพิ่มอะไรนะครับ การเอาเป็นนอกสถานที่ อันนี้ไม่เคยมีนะครับ นำเทปเซเลบทำเทปเซเลบเหมือนของ UK แล้วก็ US ด้วยนะ เพิ่มรอบ Tournament of Ten แบบในสหรัฐอเมริกา ตอนใกล้สิ้นปี โอ้โห รางวัลสูงสุด70อันดับแรกมาแข่งตอนสิ้นปี มีการแข่งแบบ Super Millionaire Jackpot 10 ล้านครับ มีเพิ่มตัวช่วย Ask the Expert นำสกายมาของคนที่รู้จริงมาช่วยในการตอบคำถาม ฝากอะไรกับถึงฝ่ายพิจารณาหน่อย พิจารณาดูเด้อผมอยากดูหลังจากที่หายไปกับ TITV เอาละครับ ก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ